อ่ะจากเรื่องราวดีๆนะครับมีความสุขครับเดี๋ยวจะพาพี่รุตนะครับไปดูข่าวนี้ฮะ
ครับ
พี่รุตต้องตกใจตกตะลึงหรือไม่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่า
มันมันคือข่าวอะไร
ข่าวรวบดาวโอลิแฟนฮะ
โอ้
เคยดูป่ะฮะ
ไม่เคยเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องให้น้องโบ้เล่าแล้ว น้องโบ้ต้องมีประสบการณ์แน่เลย
ไม่มีฮะก็เพราะว่าบอไอทางบกโตเขาส่งมานะฮะผมก็นึกว่าพี่พี่รุตจะตกใจฮะเนี่ย
เออ เหรอ อ๋อ ตกใจนิดนึง
อ้าวตำรวจสอบสวนกลางครับหรือว่า ซี ไอ บี นะฮะบุกรวบสาวสองครับ
<laughs> ครับ อ่า
ดาวโอริแฟนนะฮะทำคอนเทนต์ถ่ายภาพคลิปโป๊กับเด็กฮะเรียกลูกค้าคนแห่นับแสนคนดูนับแสนครับ
ครับ
พี่รุตหนึ่งในแสนไหมฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ดูนะพี่รุตนะ
อ่า
นะครับตำรวจนะฮะ ซี ไอ บี ครับโดยกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับหรือบกปคมนะฮะภายใต้อำนวยการสั่งของพลตำรวจโทจิรภพนะฮะภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้จับกุมฮะนายปฏิพัฒน์นะฮะอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีในข้อหาค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากการผลิตหรือเผยแพร่วัตถุหรือสื่อลามก อันมาจากเด็กนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกครับและเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนอาจเข้าถึงได้
ครับ
เพื่อความประสงค์แห่งการค้าและพรากผู้เยาว์อายุกว่า
อืม
สิบห้า ปีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีโดยจับกุมได้ที่บริเวณบ้านพักครับหมู่ที่
ครับ
สิบเจ็ด ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทราสืบเนื่องเจ้าหน้าที่ครับกองบังคับการเนี่ยแหละครับที่หนึ่งเนี่ยได้ทำการสอบสวนไปดูความผิดโอ้โหทำไมเห็นมี
อืม
การเข้าถึงโอลิแฟนทำไมต้องเอาเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นเด็กเพศชายนะฮะ
ครับ
เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีถึง สิบแปด ปีเนี่ยโดยเจ้าหน้าที่เห็นโอ้โหไม่ได้ละอย่างเงี้ยก็ลองเข้าไปดูครับพบทวิตเตอร์ชื่อว่า ภู
ปุ้มปุ้ย
ปุ้มปุ้ย
อ่าปุ้มปุ้ยครับ
พุ่มพุ้ย ซึ่งเป็นดาวเป็นดาวเขาเรียกดาวดาวโอลิแฟนเนี่ยนะฮะมีผู้ติดตามถึง
ครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นราย
สามหมื่น อืม
เข้าไปในเว็บไซต์โอลิแฟนมีการโพสต์คลิปโพสต์คลิปอนาจารการมีเพศสัมพันธ์ ต้องบอกว่าคอมเมนต์เลยคือชายกับชาย
มีด้วย
มีด้วยครับเพราะว่าเขาเป็นสาวสอง
ครับ
แล้วก็เป็นจำนวนถึงเป็นร้อยๆคลิปพิพิรุษ
เออ
นอกจากนี้ยังมีโปรโมทเชิญชวนบุคคลทั่วไปให้มาเป็นสมาชิกเข้ารับชมช่องทางทางบัญชีให้โอนเงินมาด้วยใครจะดูเนี่ยต้องเข้ามาเป็นสมาชิก
ครับ ไม่ได้ดูฟรีๆนะ
ไม่โอ้โหต้องเข้ามาเป็นสมาชิกกลุ่มลับฮะ
อ่า ครับ
กลุ่มลับของน้องปุ้มปุ้ยเนี่ยแหละครับตำรวจก็ได้รวบพยานหลักฐานจนสามารถพิสูจน์ทราบตัวผู้เสียหายซึ่งตรวจสอบมาแล้วว่าเป็นผู้เสียหายถูกล่อลวงฮะ
อืม
มีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีเศษครับ
เออ ยังไม่บรรลุเลย
ไม่ถึงสิบแปดปี
ใช่ใช่
โดนที่ครับอย่างนี้ถูกต้องบอกว่าถูกตั้งข้อหา ล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็ถ่ายคลิปมีเพศสัมพันธ์ทำคอนเทนต์เพื่อเรียกยอดติดตามเพื่อเรียกยอดคนดูครับ
ครับ
พี่รุธว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับเลยครับไปค้นบ้านนายปฏิพัฒน์เนี่ยนะฮะหรือน้องปุ้มปุ้ยเนี่ยนะฮะโดยจากการสืบสวนนายน้องปุ้มปุ้ยหรือนายปฏิพัฒน์มาทำเป็นพนักงานหน้าที่ของเขาเนี่ยเป็นพนักงานประจำที่ห้างสรรพสินค้า
ครับ ครับ
แต่รายได้เสริมคือทำ OnlyFans ครับ
เออ
ทำห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
โดยวันหยุดเนี่ยเลิกงานหรือวันหยุดเนี่ยก็จะนัดและผู้เสียหาย
อืม
มาเลยมาถ่ายแอปเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย
เออ แล้วเขาบอกมีการเลือก
บางที
location ทำคอนเทนต์ด้วยนะ
location โอ้
เออ
โห
ไปแถวไหนเนี่ย น้องน้องน้องโบเคยไปไหมเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้ โ
อะไรสวนสาธารณะ ป่าทุ่งนามีสนามมวยด้วย
อ้โห โอ้โหพี่รุต
เออ
ทำไม location เขาแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวอย่างนั้นนะ
เอาเขาเขาเขานี่เนี่ยมันป่าทุ่งนา มันก็เข้ากับไอ้ที่เขาจะทำคอนเทนต์อยู่แล้ว
คือทำให้คนดูเขาเขาลุ้นไปด้วยนะฮะ
ก็ก็มีส่วนนะ มีส่วนนะ
เคยไป location แบบนี้ไหมฮะ
ไม่เคยไม่เคยครับ ไม่เคย
เพื่อทำให้คลิปวิดีโอเนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นนะฮะนอกจากนี้ยังสืบทราบไปว่าน้องปุ้มปุ้ยเนี่ยเข้ามาพักอาศัยบริเวณหมู่สิบเจ็ดตำบลท่าไข่เนี่ยอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยเจ้าหน้าที่เลยเข้ามาจับกุมเอาหมายค้นมาค้นบ้านและก็จับกุมน้องปุ้มปุ้ยคนดังกล่าวนะครับต้องบอกว่าก็ได้พบของกลางได้พบหลักฐานหลายๆอย่างอาทิเช่น
ครับ
คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ถ่ายทำกล้องวิดีโอคลิปต่างๆและพยานหลักฐานในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเลยครับโดยผู้ต้องหาก็ให้การว่าตนเองได้เริ่มทำบัญชีนะครับบัญชี
ครับ
X หรือ
X เว็บไซต์อ่า
เว็บไซต์ OnlyFans นะฮะมาประมาณหกเดือนแล้วครับก็สามารถหารายได้
อืม
หนึ่งแสนบาทต่อเดือน้พี่รุต
โอ เยอะครับ เยอะครับ
ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
ทำเขาเรียกว่า sex content เนี่ย
อ่า อ่า
ทำคอนเทนต์ที่มีลักษณะ มีเซ็กนะฮะกับเด็กนะครับแล้วก็ถ่ายทำตามสถานที่หวาดเสียวหวาดเสียวจึงได้เรียกยอดคนดูและเรียกรายได้ถึงกว่าหนึ่งแสนบาท
ครับ อืม ครับ ก็ไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ฮะ
เรื่องแบบนี้นี่นะ น้องโบ้คุณผู้ชมครับ เอ่อ มันก็ยังมีอยู่ในสังคมไทยเอ่อ
ครับ
ตำรวจก็ยังตามจับไม่ได้
ฮะ
นะครับ มันมีเรื่องของที่เราติดตามข่าวสารมาโดยตลอดเนี่ย ถ้าใครจะดูคือคุณต้องโอนตังไปก่อน
ครับ ฮะ
เอ่อ แต่คุณเอาเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีมาทำคอนเทนต์มีเพศสัมพันธ์เนี่ย อันนี้ผิดแน่นอน
ไม่ความจริงทำถ้ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นี่ถือผิดอยู่แล้วอนาจาร
อนาจารอยู่แล้ว
อนาจารอยู่แล้ว
แล้วก็มันจะโดนพรบคอมด้วยไง
ครับพรบคอมด้วยอนาจารด้วยนะฮะต้องต้องเตือนหลายๆคนนะครับไม่ใช่เห็นเงินเห็นเงินโอ้โหเดือนละแสนโอ้พี่รุธเป็นไงสนใจไหม
อ่า ใช่ใช่ อืม ก็เขาน้องปุ้ยปุ้ยเขาได้เดือนละแสน
<laughs> ใช่แล้วพี่รุธอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
อย่าให้ต้องไปเป็นคดีความเลยเออ
ฮะแล้วก็ฝากไปถึงนะฮะบกโตด้วยนะฮะ
อ่า
ที่กำลังบอกว่าอุ้ยทำคอนเทนต์แบบนี้ดีกว่าบกโตของเราเนี่ย
เอา
V6 tv
ทำเหรอ
บอกไม่จะจะไม่ทำข่าวแล้วจะไปทำ
อ๋อ
OnlyFans แล้ว เตือนบกโตนะฮะ
ครับ
ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะอย่าไปเห็นเงินมากกว่างาน
เออเออ นี่พูดอย่างนี้นี่เดี๋ยวจบรายการนี่ตำรวจมาเลย
นะ <laughs> ยังไม่ได้ทำไงแค่เป็นแนวคิดเฉยๆแซวเล่นๆแล้วก็ฝากถึงประชาชนด้วย
อันนี้แซวกันเล่นแซวกันเล่น ครับ
อย่าไปอย่าไปทำแบบนี้นะครับผิดกฎหมายแน่นอนครับ
ครับ อ่า